ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกดไลค์
รูปไลค์
กดแชร์ อ๋อกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ดูนี่จะมีอะไรกระดิ่งไหนกระดิ่งไหน ให้กับรายการด้วยนะคะ
เอาละค่ะกลับเข้าสู่คุยแซ่บโชว์อย่างที่บอกว่าช่วงนี้หิวมากและยิ่งเทศกาลอาหารเจ สั่งออนไลน์ที่ไหนที่มันอร่อยสะอาดแล้วปังต้องมาดามตวงเลยขอต้อนรับค่ะมาดามตวงค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะ
มารายการเราทุกครั้งไม่เคยผิดหวังเพราะเอาของอร่อยมาฝาก
ะ
จริงวัน
ใช่แล้ววันนี้เทศกาล
วันนี้มีทั้งเมนูเจและไม่เจใช่ไหมคะ
มีทั้งเมนูเจและไม่เจแต่
ค่ะ
ค่ะ
พิเศษมากเลยสำหรับช่วงนี้นะคะ เมนูเจก็คือ
โอ้
ซาลาเปาเห็ดแบบนี้
หุย หน้าตาเป็นเห็ดเลยอะ
โอ้ย
ปีนี้พิเศษมากเพราะว่าปีก่อนนี้จะมีแค่ซาลาเปาเห็ดไส้พริกไทยดำแบบนี้นะคะแต่อัน
ค่ะ
อ่า
นี้ออกปีก่อนนี้คือ
ค่ะ
ขายดิบขายดีมาก
โอ้โห
เห็ดพริกไทยดำ
นี่ เห็ดพริกไทยดำ
โอ้โห
แล้ววันนี้เป็นเห็ดอะไรคะ
นะแล้ววันนี้จะเป็นซาลาเปาเห็ดไส้เห็ดพะโล้
เห็ดพะโล้
เห็ดเห็ดไม่ใช่ไม่ใช่เป็ดนะเห็ดพะโล้
เห็ด เห็ดพะโล้
เห็ดพะโล้เห็ด
นี่
เห็ดพะโล้ค่ะคุณ
กลิ่นหอมทะลุแมส
โอ้ยกลิ่นหอมจริงอ่ะ
โอ้โห
นี่ค่ะเห็ดพะโล้นะคะก็จะเป็นสองอันแป้งก็นุ่มไส้
โอ้ย ค่ะ
ไส้แน่นนะคะแล้วก็สามารถที่จะเก็บในตู้เย็นได้อันนี้แบบเก็บไว้ตุนไว้เลยเวลากินเจเก็บในตู้เย็นได้ห้าวันในช่องธรรมดาหรือว่าช่องแข็งนะคะหนึ่งเดือนข้างใน
ไส้แน่นมาก ค่ะ
อืม
ซาลาเปาเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบของผักต่างๆแบบนี้จะมี
ค่ะ
ค่ะ
สารพัดเห็ดตั้งแต่เห็ดหอมเห็ดแชมปิญองเห็ดหูหนูนะคะแล้วก็ใส่ผักเป็นแครอทแล้วก็ขึ้นช่าย
ค่ะ
แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีตัวเส้นบุก
อืม
เส้นบุกเนี่ยดีต่อสุขภาพอะค่ะ
อ่
ค่ะ
เส้นบุกเนี่ยลดคอเลสเตอรอลลดน้ำตาลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากได้เจแล้วยังได้สุขภาพ
า
โอ้โห ดีจังเลยอ่ะ
อ่าก็เรียกว่าช่วงนี้หน้าเทศกาลกินเจซื้อสั่งทีเดียวแหละ สต็อกเอาไว้เลยได้ทั้งเดือนเก็บเข้าช่องฟรีซนะได้ทั้งเดือนเลยแล้วถ้าคนไม่กินเจล่ะพี่ตวงถ้าคนไม่เจมีไส้ปกติไหม
ใช่ค่ะ ถ้าคน ถ้าซาลาเปาเฉพาะเจแล้วก็มาปีละหนึ่งครั้ง
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
จะมีเป็นกล่องแบบนี้กล่องละหกลูก
มีมีทรัฟเฟิลเจด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะแต่อันนี้ซาลาเปานี้นะ
ทรัฟเฟิลเจ ค่ะ
ซาลาเปานี้นะกล่องละหกลูกสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ค่ะ
นะคะก็จะมีสองไส้แล้วก็ทรัฟเฟิลเนี่ยปกติขายดีอันดับหนึ่ง
อืม
อ่า
ค่ะ
นะคะจะเป็นทรัฟเฟิล แบบนี้
ทัฟเฟิลชีส
ชีสแต่อันนี้คือทรัฟเฟิลชีส
อ่าขออนุญาตทัฟเฟิลชีส
แต่ว่ามันไม่ร้อนแล้วก็ชีสอาจจะไม่ยืดแล้วค่ะ
อันนี้ทัฟเฟิลชีสอ่า
อื
อ่านี่
ซึ่งแบบ
ม
ขออนุญาตนี่ขออนุญาตอ่าเดี๋ยวช่วย
นี่นี่นี่อ่ะนี่แบบนี้
อ่า
ทรัฟเฟิลชีสนะคะ
อันนี้คือชีสทรัฟเฟิล
อ่า
นี่
ชีส
อันนี้ไม่เจอันนี้สำหรับคนไม่เจซึ่งเป็น
อันนี้ไม่เจ
ค่ะ
เมนูขายดีที่สุดของร้านมาดามตวงที่เอามาฝากเราพวกเราทีไรเนี่ยกินเรียบอ่ะ
กินเรียบแล้วก็จะมีเมนูเจก็คือขนมปังทรัฟเฟิลนะคะ
อ่า ทรัฟเฟิลแต่เป็น
โอ้ทรัฟเฟิลเจ
นี่
เมนูเจอ่
โอ้โหเลิศอ่
เมนูเมนูเจก็
า
ะ
จะมีเห็ดแบบจัดเต็มจัดกระหน่ำแบบนี้นะ
ค่ะ
อ่า
คะเช่นเดียวกันเก็บในตู้เย็นช่องธรรมดาได้เจ็ดวันช่องแข็งได้หนึ่งเดือนแล้วก็
หนึ่งเดือน
ค่ะ
อุ่นได้ตามรายละเอียดที่อยู่ตรงสติกเกอร์นะคะ
ค่ะ
อ่า
สำหรับ ขนมปังทรัฟเฟิลราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้มาน้องใหม่ก็คือตัวขนมเค้กกล้วยหอมไส้มัสคาโปนชีสที่หาที่ไหนไม่ได้แล้วก็บอกเลยว่า
โอ้โหคือ กินลืมตายอ่ะ
ต้องกินลืมตาย
น่าทานมาก
อันนี้คือบอกเลยว่า ความอร่อยของอันนี้กินลืมตายอ่ะ แล้วเป็นน้องใหม่ของร้านมาดามตวงเลย
ใช่ค่ะ อัน
ค่ะ
นะ
นี้คือขนมเอ่อเป็นขนมเค้กซึ่งใช้กล้วยหอมแท้ๆรสชาติจัดเต็มมาก
ค่ะ
และไส้ข้างในเป็นมัสคาโปนชีสซึ่งแบบ
โอ้โห
ละมุนมากๆค่ะ
ราคาแพงไหมคะมาดามตวง
อันนี้ห้าร้อยห้าสิบเก้า บาทแต่ว่าเท่ากับหนึ่งปอนด์นะคะ
ค่ะ ไม่แพง ค่ะ เราย้ำช่องทางอีกทีดีกว่า
ค่ะ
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 ค่ะ สามารถสั่งซื้อนะคะทาง ไลน์ แอด แอดมาดามตวงนะคะ หรือว่าจะเป็นสั่งเข้าไปอยู่ต่างจังหวัดสั่งผ่าน Shopee อยู่ต่างจังหวัดนะคะสั่งผ่าน
สั่งผ่าน Shopee ได้
Shopee หรือว่าถ้าอยู่ในกรุงเทพโรบินฮูดก็ได้ค่ะ ค้นหาชื่อร้าน Rosemary by มาดามตวงค่ะ
ค่ะ ย้ำโปรโมชั่นอีกรอบค่ะมาดามตวง
ค่ะ
พิเศษสุดเรียกว่าสุดๆของที่รายการแล้วก็ของร้านมาดามตวงไม่เคยลดให้ที่ไหนแต่วันนี้คุยแซบโชว์นะคะ
ค่ะ
ซื้อ ห้า กล่องแถม หนึ่ง กล่องไปเลยค่ะ
อ่
โอ้โ
เฉพาะ
า
ห
ช่วงเทศกาลเจนี้เท่านั้นนะคะ
นะคะ อ่า
ค่ะ
ค่ะอย่าลืม
จบจนถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นใครอยากชิมนะคะ
อ่า
เป็นซาลาเปาอร่อยๆอยู่ตรงนี้คือได้กลิ่นเลยหอมมากๆเลยนะคะสามารถที่จะสั่งกันได้นะคะ
ค่ะ ได้กลิ่นเลยค่ะ
ที่ ไลน์ แอดมาดามตวงค่ะ
นะคะ หรือว่า Shopee หรือ Robinhood นะคะ หรือว่าจริงๆ ค้นหาชื่อนะคะ Rosemary by มาดามตวงค่ะ ของอร่อยอร่อยแบบนี้มีเสิร์ฟกันเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับร้านของมาดามตวงนะคะ แต่โปรโมชั่นนี้ให้ถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้เท่านั้นค่ะ วัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้ขอบคุณมาดามตวงนะค
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะ
ะ
ค่ะ
คะ ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะแล้วแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะ ที่เปิดมาดูเรานะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ วันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูคุยแซบโชว์จบแล้วอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ